รายงานขอรับเส้นหลังนำนักรบ200 คนจากเมืองหลักของเทศมณฑลไปเย่จากประตูทิศตะวันออกได้หายตัวไป เจ้างูพิษตัวน้อยนี้มันจะทำอะไรกันแน่ เขาจะไปประเทศเชียงเพื่อรบกับประเทศเชียงงั้นหรือ ท่านถัวถัวท่านจะไปไหน ข้าเส้นหลัง ถัวถัวแห่งความทุกข์ได้นำทหาร 2,000 คนควบหมาลงไปไล่ล่าเส้นหลังทันที บันลัวปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งรัฐฉูก็ไปเช่นกัน และเป้าหมายของเธอคือราชาดาบหลี่เฉียนชิว นั่นคือทั้งหมดซูหยงโปรดรายงานข่าวร้ายนี้ต่อนายท่าน เราควรทำอย่างไรต่อไป ขึ้นอยู่กับนายท่านที่จะตัดสินใจ รับทราบ วันรุ่งขึ้นจังหวัดเทียนเป่ยแห่งอาณาจักรเย่ปราสาทอูเอโนะ เมืองทั้งเมืองกลายเป็นค่ายทหารขนาดใหญ่ ราชาหนิงยวนเซียนยืมหนี้ก้อนใหญ่เพื่อเป็นเงินทุนแก่กองทัพ และนำกองทัพเข้ายึดครองประเทศด้วยตนเอง กองทหารหลายแสนนายได้รวมตัวกันตามแนวป้องกันที่ห่างออกไปหลายสิบไมล์ เหรียญทองถูกเทออกมาทุกวันเหมือนดังน้ำ บรรยากาศของการรบแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ และกองทัพเย่ยังริเริ่มโจมตีหลายครั้งและชนะการรบเล็กๆหลายครั้งด้วย นอกเมืองหน้าค่ายหวูองค์ชายสามหนิงฉีกำลังเรียกขบวน ราชาแห่งหวูลูกชายตัวน้อยของข้า เจ้ากล้ามาต่อสู้กับข้าหรือไม่ ราชาแห่งหวูลูกชายตัวน้อยของข้ายังเด็ก และไม่คู่ควรที่จะต่อสู้กับพ่อหรอกมั้ง เจ้าชายหวูมานี่เร็วเข้าเลียนนกตัวใหญ่ของปู่เจ้าซะ ลูกชายบุญธรรมของนายพลจงผู้ดุร้ายของเจ้าชายสามลานเปา ลานเปาเป็นเด็กกำพร้าในสงครามที่เกิดจากการสู้รบระหว่างจักรวรรดิหยานและจักรวรรดิเจียงหลี่เมื่อ 20 ปีที่แล้ว หลังจากที่ขุนนางจงเหยารับเลี้ยงเขา ก็พบว่าเขามีอารมณ์รุนแรงและมีเจตนาฆ่าอย่างรุนแรง เขาจึงถูกถอดนามสกุลและปฏิเสธที่จะให้วรรณะแก่เขา องค์ชายหวูมานี่เดี๋ยวเข้า ข้าอยากจะฆ่าเจ้า ภายในค่ายทหารหวู เจ้าชายหวูข้าจะบดขยี้ช่องคลอดของเจ้า และฉีกของเจ้าออกซะ ฮ่าฮ่าฮ่า กษัตริย์แห่งรัฐหวู อู่ฉี ฝ่าบาทรัฐเย่ได้เพิ่มกองกำลังของเขาอีกครั้ง ยังเพิ่มกองกำลังอยู่อีกงั้นเหรอ นิงยวนเซียนบ้าไปแล้วเหรอ เย่สามารถระดมกองกำลังทหารได้ที่ไหนอีก หยานโจขอรับ นายพลแห่งรัฐปู อู่จือ เขาได้ระดมกองกำลังมากกว่าครึ่งหนึ่งของ100,000 นายของหยานโจแล้ว เขายังต้องการระดมกองกำลังจากเบียนเซียวอีกงั้นหรือ ฝ่าบาทกองกำลังของราชาเย่สร้างความปั่นป่วนทุกวันเมื่อเร็วๆนี้ โดยเฉพาะลานเปาที่นำกองทัพของเขาโจมตีหลายครั้ง นิงยวนเซียนบ้าไปแล้ว แต่ข้าไม่ได้บ้า สิ่งที่ข้าต้องการคือยึดเกาะเลยโจ แทนที่จะกินอำนาจของชาติกับเย่ที่นี่ ตราบใดที่กองทัพซูเชียงกวาดล้างเทียนซี การเดินทางของนิงยวนเซียนจะถูกมองว่าเป็นเรื่องตลก เมื่อถึงเวลานั้นข้าสามารถฝืนมณฑลที่ยกให้ก่อนหน้านี้ได้อย่างง่ายดาย ฝ่าบาทหนิงยวนเซียนบ้าไปแล้วข้าเกรงว่าวันหนึ่งเขาจะทนไม่ไหวและต่อสู้กับพวกเราโดยตรง และถ้าเราไม่พร้อมเต็มที่เราอาจจะประสบความสูญเสียครั้งใหญ่หนิงยวนเซียนเจ้าบ้านี่เจ้าปัญหาจริงๆเพิ่มอีก20,000กองทหารราชาแห่งเย่อยู่ในเมืองและเราอยู่ในสนามรบเราต้องรักษาความได้เปรียบด้านความแข็งแกร่งไว้ เราไม่เหลือกองทหารแล้วขอรับ เมื่อย้ายจากตะวันตกกองทหารของยานโจมีไม่ถึง40,000นายแล้วดังนั้นกองทัพของเราจึงไม่จำเป็นต้องกักตุนกองทหารจำนวนมากที่นั่น รายงานขอรับฝ่าบาทชิวหาวยอมจำนนต่อประเทศของเราอย่างเป็นทางการแล้วพะยะค่ะ สำเร็จแล้ว หมู่เกาะเลยโจอยู่ใกล้กับรัฐเย่ซึ่งเทียบเท่ากับการปิดกั้นประตูด้านตะวันตกของรัฐเย่หนิงโยนเซียนมุ่งเน้นไปที่ที่ดินเท่านั้นแต่เขาไม่รู้ว่าการยึดการค้าทางทะเลมีความสำคัญเพียงใด เนื่องจากการค้าทางทะเลมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆส่งกองทัพขึ้นเรือไปตามแม่น้ำรวมตัวกันที่เมืองเทียนเฟิงก่อนเข้าร่วมกองทัพของชิวฮาวลงใต้เพื่อโจมตีหนูโจและยึดเกาะเลยโจ พะยะข้อ ตามพระราชฎีกาของกษัตริย์วูกองทัพของวูซึ่งมีมากกว่า20,000 คนขึ้นเรือหลายลำและเดินทางไปทางใต้ด้วยท่าทีที่แข็งแกร่ง ยึดเมืองหนูโจยึดเกาะเลยโจเปิดอย่างเป็นทางการ ภายในปราสาทอูเอโนะ องค์ชายหวูข้าจะบดขยี้และฉีกก้นของเจ้าออกฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าพวกนี้หยาบคายเกินไปแล้ว ฝ่าบาทตู้เขอเว่ยหวูถามว่าจะดำเนินการได้ไหม ไม่มันยังไม่ถึงเวลา เฉพาะเมื่อเราตกอยู่ในอันตรายที่สุดและบูผ่อนคลายมากที่สุดเท่านั้นที่สามารถโจมตี เปลี่ยนเสียวและการต่อสู้จะดุเดือดที่ทำให้โลกสั่นสะเทือน การสังหารราชาบูจะทำให้ประเทศโดยรอบหวาดกลัวและการสังหารนี้จะทำให้รัฐฉูถอยกลับ สั่งให้เจิ้นถัวแสดงจุดอ่อนต่อไปปิดเส้นทางไปเย่และไม่แสดงเจตนาที่จะไปทางทิศใต้ พะยะค่ะ เดิมพันของราชาครั้งนี้สูงเกินไปหากเขาล้มเหลวเขาจะต้องเผชิญหน้ากับมีดที่คมกริบนับไม่ถ้วน ข้าหวังว่าจางฉงและเซินหลางงูพิษตัวน้อยจะไม่ทำให้เราผิดหวัง ข้าหวังว่าคนสองคนนี้ร่วมมือกับเจิ้งถัวจะสามารถสกัดกั้นกลุ่มกบฏซูหนานในเทศมณฑลไปเย่ได้ จางฉงมีทหาร 3,000 นายและเซินหลางมีทหารเพียงไม่กี่ร้อยนายในการกำจัด แม้ว่าจะได้รับการสนับสนุนจากกองทัพเจิ้งถัวมันก็ยากที่จะหยุดยั้งกลุ่มกบฏ ฝ่าบาทรายงานด่วนจากเทศมณฑลไปเย่พะยะค่ะ เนาะนี่มัน ข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหมเซินหลางเจ้าบ้าไปแล้วเหรอเจ้าฆ่าคนไปกี่คน ความมั่งคั่งที่สะสมโดยพ่อค้าจากภูมิภาคตะวันตกในเขตไปเย่มานานหลายทศวรรษถูกเจ้าปล้นไปอย่างสิ้นเชิงในทันที ข้าคิดว่าเจ้ามีความสามารถและคิดว่าเจ้าสามารถสร้างปัญหาได้มากแต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่าเจ้าจะก่อปัญหาได้ขนาดนี้ ด้วยความแข็งแกร่งของเจ้าเองเจ้าสามารถพลิกสถานการณ์ไปเย่ทั้งหมดได้คว่ำได้ จากนี้ไปชื่อเสียงของเซินหลางในเทศมณฑลไปเย่จะแย่ และข้าก็จะมีชื่อเสียงที่ไม่ดีในเทศมณฑลไปเย่ไปด้วย นี่คือเจ้าบ้าที่นอนกับองค์หญิงหนิงใช่หรือไม่ นี่เป็นสิ่งเล็กๆน่ารักซุกซนอยู่หรือไม่ มีคำสั่งให้ตำหนิเซินหลางที่กล้าหาญมากและให้เฆี่ยนเขา10 ที และออกคำสั่งตำหนิจางฉง เขาจัดการลูกน้องของเขาอย่างไร พฤติกรรมดังกล่าวจะไม่ทำให้ค่ำคืนสีขาวเย็นชา และหัวใจของคนทั้งเมืองเย็นชางั้นหรือ พะยะค่ะ ดีมาก สูหนานแทบจะรอไม่ไหวที่จะเข้าร่วมกองทัพกับชาวเชียงแล้ว เส้นหลังจอมโจรตัวน้อยนี้มีชื่อเสียงที่ไม่ดีนัก มันแสดงให้เห็นว่าเขาไม่มีความทะเยอทะยานจริงๆ และต้องการเพียงการแก้แค้น เจ้าหมาเฒ่าเจ้าไม่จำเป็นต้องพูดสิ่งดีๆให้เขา ผู้คนสามารถบอกได้ว่าเขามีความทะเยอทะยานหรือไม่ พะยะค่ะ ไปแจ้งเบียนเซียวและเตรียมพร้อมที่จะดำเนินการ ช่วงเวลาแห่งความตกตะลึงกำลังจะมาถึง พะยะค่ะ ข้าหนิงยวนเซียนมีเบียนเซียว จงเหยา จานจวง จูหงจู จางฉง และนักรบที่มีพรสวรรค์อื่นๆ แล้วทำไมต้องกังวลว่าจะไม่ผ่านวิกฤตนี้ไปได้ล่ะ เอาล่ะ มานับงูพิษตัวน้อยเส้นหลังกันดีกว่า เที่ยงวันรุ่งขึ้นภายในคฤหาสน์ของคุณนางเจิ้นหยวน ข้าสูญเสียภรรยาและสูญเสียกองกำลัง เหรียญทองหลายล้านเหรียญไหลออกจากมือของข้าราวกับน้ำ ข้าประสบความสูญเสียครั้งใหญ่2 ครั้งและล้มเหลว2 ครั้ง เนื่องจากมันเกิดขึ้น ไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ต้องพูดถึงว่าสถานการณ์โดยรวมไม่เปลี่ยนแปลง และจางฉงไม่สามารถเปลี่ยนกองกำลังที่มีอยู่ได้ เขามีกองกำลังมากกว่า 3,000 นายเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถพลิกโลกและพลิกคว่ำได้ นายท่านขอรับกองทัพของท่านสูฉวนได้ล้อมเขตไปเย่แล้ว ข้าสงสัยว่าเราควรโจมตีหรือไม่ งั้นหรือเราควรโจมตีดีไหมนะ หรือล้อมรอบแต่ไม่โจมตี ทหารมีราคาแพง ตระกูลซูจำเป็นต้องกวาดล้างทั่วทั้งจังหวัดเทียนซีทางตอนใต้โดยใช้เวลาสั้นที่สุด ตอนนี้ข้าต้องประกาศสงครามอย่างเป็นทางการหรือไม่ ถ้าข้ายกกองทัพ จากนั้นข้าจะจุดชนวนการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเย่ ประเทศเย่จะแตกเป็นชิ้นๆ